จะโป๊กไอตัวนี้ จะโป๊กไอตัวนี้ โอ้โตโร่จริงไหมเนี่ย มีไอตัวนี้แล้วมันเข้าท่าดีว่ะเออมีไอตัวนี้แล้วมันเข้าท่าดีว่ะ
ลงสตรีมตอนไหนครับ
เจอกับอิรันดอร์ใช่ไหม อินดอร์กับเอลสูมีแข่งนะครับ โห ดูตัวยืนมันดิโตโร่มาหลอดนี้ ฟ้าฟ้าก่อน อาญาจะมาช่วยฟาร์มเลยไหม เดี๋ยว แพนด้า แพนด้า offlane อยู่ล่างลูก <laughs> แพนด้างง แพนด้างงเลนแล้วหนึ่ง ไม่ตาย โอ้ย โอ้ย มันไม่ตายอ่ะ เราไปเล่นเยอะเกินเหรอเมื่อกี้ แต่มันน่าเล่นจริงนะ มันจะตายกันหมดแล้วอ่ะ เออเราต้องไปไปดูมังกรนะครับ เดี๋ยวพี่จะโป๊ก จะโป๊กไอ้ตัวนี้ จะโป๊กไอ้ตัวนี้ มันลงไปล่างแล้วแพนด้า เยอะแพนด้า ล่างเยอะเลย มาล่างมา กายล่างแล้ว กายล่าง มันแข็ง มันแข็ง อ่า เดี๋ยวมันใกล้ห้านาที อ่า โลมต้องไปเล่นกับ อ่า ต้องไปเล่นกับแครี่แล้วนะ ไม่งั้นโดนขาป้อมแน่ อุ๊ย บูม ไอออฟ ไอออฟ โอ้ย เกือบโดน เฮ้ย เอรันดอร์ว่ะ โอ้ โอ้ ช็อกเลยเหรอ เพื่อน ช็อกเลยเหรอเพื่อน อันติเลยเหรอเพื่อน เพื่อตายเพื่อน เฮ้ย มันลงไปเอา dark ว่ะ ลงไปเอา dark ลงไปเล่น dark ครับ เราไม่ได้เลยนะ มังกรกับ dark เนี่ย เราต้องเอาหน่อยแล้วว่ะ แพนด้าพี่มาแพนด้า นี่ในพุ่มในพุ่ม skill หมดละ skill หมดละเออ วิบนว่ะ <laughs> บนฮายาเตะเคลียร์ไหวไหมลูก อืม โอ้โหสวยแล้ว อ้อยเอรันดอร์มาว่ะมังกรแปดนาทีไม่ไหวนะ <laughs> มาลองดูดิ อันติไปแล้วอ่ะ เรียบร้อยครับจะตายเอาครับ ไม่ไหวไม่ไหว เรื่องตี object นี้ซิลนี่คือไม่ได้เลยครับ โอ้โอยเอลซูโอ้ยเริ่มเละแล้วว่ะตรงนี้ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มาหน่อยมาหน่อย ดัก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  ดูมันตีแบบ โคตรเบานะ ตีดักเบามากฮะ มีเพื่อนมาช่วย เอ๊ะ ปล่อยไหนพี่บนก็ได้ครับ ป้อมยังไม่แตกสักป้อมเลยบนนะ เดี๋ยวเราไปเล่นบนนะเดี๋ยวมันจะมีคนไปกันล่างคนหนึ่งครับแล้วก็นายเห็นไหมโผล่บนคนหนึ่งครับเนี่ยมันโผล่ล่างละโผล่ล่างคนหนึ่งครับเล่นได้เล่นได้ โอ้โห เอ้า อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ละไม่ได้ละพลาดแล้ว เออว่ะเข้าท่าดีว่ะ <laughs> มีมีไอตัวนี้แล้วมันเข้าท่าดีว่ะเออมีไอตัวนี้แล้วมันเข้าท่าดีว่ะมันโคตร โอ พี เลยว่ะ จะลองจะลอง damage โตโร่ โอ้โตโร่จริงไหมเนี่ย <laughs> นี่โตโร่เนี่ย combo เดียวหายไปเลยว่ะ อืม ไปไปกลางกลาง ไอ้หนูไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนู <laughs> ไอ้หนูยังไงล่ะเรียบร้อย ยอด ส่งเลขในดิสได้ไหมครับได้ครับมันทำไมตีอันนี้แรงจังวะมันไม่รู้ว่าเวลาเพื่อนเกาะหัวแล้วมันมันบวกอะไรอะ ทำไมเมื่อกี้โตโร่แบบชุดเดียวตายเลยอะ โอ้โตโร่จริงไหมเนี่ยอ๋อโตโร่ออกไก่อาอันเดียวด้วยแล้วก็ไม่มีรองเท้ากันซีซีด้วย มันก็เลยแรงครับ